ร้านนี้นะครับจะเป็นร้านชื่อว่าโคตรเนื้อย่างนะครับเอ่อ signature ของเขานะครับที่ผมชอบนะครับก็คือจะเป็นกิวคัตสึนะครับแป้งเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางและเนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นแบบออกแบบดิบๆหน่อยๆนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาย่างเองอีกทีนะก็จะเป็นเสน่ห์ของร้านนี้เหมือนกันนะครับผมนอกจากที่เราจะได้กินแล้วเรายังเพลิดเพลินกับการย่างด้วยนะครับผม จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋พอแล้วไหม อุ๊ยหล่ออ่ะ <laughs> เอาตายละ สวัสดีครับทุกคนวันนี้โบ๊ทก็พาทุกท่านมากินอีกแล้วนะครับผมร้านนี้นะครับจะเป็นร้านชื่อว่าโคตรเนื้อย่างนะครับอยู่ย่าน ถนนนวลจันทร์นะครับซอยนวลจันทร์นะครับผมก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับก็ร้านนี้นะครับผมเอ่อ signature ของเขานะครับที่ผมชอบนะครับก็คือจะเป็นกิวคัตสึนะครับแล้ว texture ของการกินเนี่ยก็คือเนื้อเนี่ย จะบางแป้งจะหนาไม่ใช่ <laughs> แป้งจะหนาแป้งถุย เนื้อจะหนาแป้งจะบางนะครับผมก็คือจะเป็นสไตล์คล้ายๆแบบ คือเคยไปกินอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ ชิบูย่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเอ่อมันจะเป็นคล้ายๆกิวคัตสึอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าแป้งเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางและเนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นแบบออกแบบดิบๆหน่อยๆนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาย่างเองอีกทีนะก็จะเป็นเสน่ห์ของร้านนี้เหมือนกันนะครับผมนอกจากที่เราจะได้กินแล้วเรายังเพลิดเพลินกับการย่างด้วยนะครับผมนอกจากเมนูกิวคัตสึแล้วยังจะมีเมนูอื่นๆอีกนะก็คือจะเป็นเมนูพวกปิ้งย่างนะครับผมก็จะมีเนื้อส่วนต่างๆซึ่งเนื้อร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นส่วนที่มาจากออสเตรเลียเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียนะ อ่าและนอกเหนือจากนั้นก็จะมีทั้งแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม คัตสึซันโดะนะครับหรือแซนด์วิชขนมปังนะครับผม จะเป็นแซนด์วิชเนื้อนะชุบเกล็ดขนมปังทอดเหมือนกันซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็เด็ดเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะกินไหวหรือเปล่า และนอกจากปิ้งย่างแล้วนะครับยังมีอ้าวโทรศัพท์กูเข้าโทรศัพท์กูเข้า call center ปะเนี่ยไม่ใช่ อ่ะตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งเมนูของย่างเสียบไม้นะครับผมก็คือจะเป็นกี่ไม้นะเมื่อกี้หกไม้ร้อยใช่ไหม
เจ็ดหรือหกวะ
หกไม้
เหรอ
เออราคาหกไม้ร้อยนะครับผมก็จะมีทั้งเนื้อย่างเสียบไม้นะครับเนื้อย่างเสียบไม้และบวกย่างชีสคือมีหลายเมนูมากนะใครมาก็ แนะนำให้มาแต่ใครไม่กินเนื้อเมนูหมูก็ยังมีให้นะจ๊ะอ่าก็จะมีเนื้อหมูให้ก็จะเป็นเมนูเบคอนด้ง ข้าวหน้าเบคอนให้นะครับผมแล้วก็ยากิโทริด้งก็คือจะเป็นไก่ด้วยก็จะมีทั้งเมนูหมูกับเมนูไก่แต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะข้าวเนี่ย เอ่อ เนื้อจะเยอะกว่า เชิญจ้า ตูม ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเขาตั้งเตาอะไรเดี๋ยวชาปนกิจ <laughs> ไม่ใช่ก็จะเป็นตั้งเตาเนื้อไงนี่อันนี้คือจะเป็นเตาเนื้อนะดูดูดูเตาเห็นปะ น่ารักคิคุอาโนเนะ ตามสไตล์คาวาอิ บอกแล้วนะว่าเมนูนี้ก็คือนอกจากที่เราจะได้กินเราจะเพลิดเพลิน กับการย่างด้วยนะฮะ อ่า <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋พอแล้วไหม <laughs> ต้องการอะไรจากกู มันเหมือนจะเป่าลงนะลูกไม่ใช่ดูดไม่ใช่ <laughs> ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เฮ้ยเปิดไฟด้วย
เออ ปิ้งแน่นะนี่จะบอกว่า จริงๆแล้วสายคอนเทนต์เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะเพราะว่ามันก็จะเป็นอะไรที่แบบดูน่ารักน่ารักดีคิคุคิคุ นอกจากจะเพลิดเพลินจากการกินแล้วยังเพลิดเพลินกับการที่แบบเราลงโซเชียลด้วยนะ มาแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นกิวคัตสึลองสังเกตดูจากเนื้อเห็นไหมเนี่ยเนื้อตรงเนี้ยมันจะยังมีความดิบอยู่นะคือเขาจะเอาเอาตัวนี้น่าจะไปแบบชุบขนมปังแล้วไปทอดก่อนแล้วเนื้อด้านในตรงนี้ยังมีความดิบๆอยู่ เออซึ่งเราก็จะต้องเอามาคิวเอง อ่าฉะนั้นใครชอบความสุกแบบไหนหรือสุกมากสุกน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ กิ้งกิ้ง กุ้งกุ้ง จะบอกว่าความพิเศษตรงนี้นะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แบบชอบรสจัดๆนะครับซึ่งเขาจะมีทั้งหมดสามอย่างนะอันนี้จะเป็นพริกกับกระเทียมใครที่ชอบกินพริกกระเทียมก็สามารถคีบกินได้เลยนะครับเผ็ดนิดนึงไม่ใช่ ถ้าจะเอามาผสมกันนะอันนี้น่าจะเป็นซอส ออกญี่ปุ่น โชยุ อันนี้เป็นซอสของทางร้าน ทุกคนจะมองว่าเหมือนเป็นแจ่วๆใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ได้พอดีนะครับผม ไม่ต้องย่างนานมากนะเดี๋ยวเราจะจิ้มกับซอสของทางร้านก่อน บางๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มบางๆงี้ปิ้ง แตกเฮ้ยอุ๊ย กินแล้วนะครับ อืม รสชาติดีมากเลย อืม คือเนื้อมันนิ่มมากนะ ย่างต่อครับหยุดไม่ได้ เนื้อมันนิ่มมาก คือ มันจะได้ความกรอบของแบบ แป้งขนมปังด้านบนนิดนึงนะแล้วก็ ตัวเนื้อเนี่ยก็จะมีความนุ่มเป็นน่าจะเป็นเนื้อส่วนวาเป็นวากิวด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนื้อหมักได้ดีมากนะครับเป็นเนื้อส่วนที่ดีมากแล้วก็ ยิ่งมาจิ้มกับน้ำจิ้มจากสูตรทางร้านนะคือแบบ อร่อยเลยนะครับคุ้มค่ามาก นอกจากนี้จะมีซอส พวกนี้ด้วยคือเป็นซอสสลัดนะแต่ซอสงาหน่อยก็ได้ นี่ อืม ดี โทษนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นซอสอะไรอะครับงาเหรอ
ตัวไหนคะ ใช่ค่ะน้ำสลัดค่ะ
มันกินกัน
ทานกับน้ำสลัดทานกับสลัดค่ะ
กิน เหรอทานกับเนื้อได้ปะ
อันนี้ด้วยนะพี่
ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
มาเหรอเอาไว้ทานกับสลัดครับแต่ว่ากูเสลอไปแดกกับเนื้อเรียบร้อย ราดเข้าไป ราดเข้าไป นี่กินเป็นเครื่องเคียงที่เป็นเครื่องเคียง เดี๋ยวจะมีอีกซอสหนึ่ง ก็คือจะเป็นซอสโชยุ เมื่อกี้ก็กินกับอีนี่ก็อร่อยนะเว้ยจริงๆ คือซอสนี้น่าจะเป็นซอสสลัดนะครับผมว่าเอามาราดกับเนื้อหรือจิ้มกับเนื้อเนี่ยก็ อร่อยเหมือนกันนะ ก็ได้อีก feel หนึ่ง มันจะคล้ายๆไอ้ร้านชาโบเตนอะ เออชาโบเตนที่มันอาจจะเป็นไอ้ซอสนั้นอ่ะเออก็จะ feel เออคล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่ว่างาตัวเนี้ยมันจะเป็นงาที่แบบเขาไม่ได้บดไงอันนั้นมันจะมีความหอมของงาหน่อยๆแต่จริงๆนะมันเป็นซอสดำนะเว้ยแต่ความรู้สึกเวลากินอ่ะมันจะเป็น feel ออกกลิ่นงาคล้ายๆกันแบบประมาณนี้ ระหว่างรอเนื้อแดกก่อน อุ้ยอร่อย อร่อยอ่ะ ไอ้น้ำสลัดนี้อร่อยชิบหายเลย อ้าวครับไม่ไม่
โอ้แต่อินเสิร์ตสวยๆพลิกมาดำปี
ไม่เลย พี่ครับปกติไอ้เนื้อเนี้ยควรย่างแบบนานไหมอ่ะ มันควรย่างนานไหมหรือ
ความสุกแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะบางท่านก็เอาแบบสุกเลยบางบางท่านก็เอ่อลูกค้าบางคนก็ชอบแบบมีเดียมแรแล้วแต่ลูกค้าเลย
หรอ หรอ อ๋อ
หรือเอ่อลูกค้าบางคนก็ไม่ได้ย่างเลยทานทั้ง
อ๋อเห
กินเลยเหรอ
อย่างนี้เลย
รอ
อ่ะอันนี้
เพราะว่ามันทานได้อยู่แล้ว
หรอ
ใช่
มันเป็นเกรดที่กินแบบดิบได้อย่างนี้หรอ
ได้ค่ะ
อ่ะจะบอกนะครับนอกจากเนื้อนี้นะคือความสุกเนี่ย เอ่อความพิเศษของมันนะความสุกคือเราสามารถเลือกย่างเองได้นะว่าจะเอาสุกมากสุกน้อยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนื้อนี้จริงๆไม่ต้องย่างให้สุกสามารถกินดิบได้เลยนะครับเพราะว่าเกรดเนื้อตรงนี้คือเป็นเกรดที่สามารถกินแบบดิบๆได้นะครับผมอ่า ทีเนี้ยเรามาดูซอส อันนี้หน่อย ซอสดำ ความเข้าใจน่าจะเป็นโชยุ เห็นกูจิ้มยัง อืม ก็ ก็ได้อีก feel นะ ได้ feel หนึ่ง คืออันนี้จะมีความเผ็ดออกหวานหน่อยๆแต่อันนี้คือจะเน้นไปที่เค็ม แล้วใครที่ชอบแบบกินเค็มนะก็คือจิ้มเนี้ย โอเคเลยแต่สำหรับโบ๊ทโบ๊ทรู้สึกว่า จิ้มเนี้ยดีกว่านะหรือ อีตอนเนี้ย ก็จะ อร่อยเหมือนกันก็ได้อีก feel หนึ่ง ออกงาๆนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ ขออนุญาตไปกินต่อกันนะจ๊ะแนะนำแค่นี้พอแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเตาไหม้นะครับ อีก <laughs> อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวตากล้องไม่ได้แดกไม่ใช่เดี๋ยวตากล้องไม่ได้กินนะ <laughs> สงสารมันอ่ะ ขอไปกินกันนะจ๊ะ อ่านะครับสำหรับเมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบสายเนื้อและชอบกินเนื้อเยอะๆนะเราสามารถที่จะ add เนื้อเพิ่มเข้าไปได้นะครับในราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับก็จะได้เนื้อชิ้นประมาณเมื่อกี้มาเลยนะซึ่งน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมโดยประมาณนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสายที่แบบชอบ add topping เพิ่มนะ ร้านนี้เขาก็ยังจัดให้อีกนะครับผม นอกจากเมนูอาหารเมื่อสักครู่นะพอดูในเมนูไว้มันคือมันเยอะมากจริงๆแล้วแบบมันน่ากินหมดเลยอะทั้งที่ก็อิ่มแล้วนะเมื่อกี้กินปุ๊บก็ยังอิ่มอิ่มแล้วอิ่มอิ่มเลยแหละแต่ ทีเนี้ยมันคือความอยากล้วนๆแล้วก็คือแกงกะหรี่เมื่อกี้ ทางร้านเขาเดินบอกว่า เอ่อผงกะหรี่หรือหรือไอไอแกงกะหรี่เนี่ยคือเป็นแกงกะหรี่ผงที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับผมก็จะแบบได้ feel ของการที่แบบกินแกงกะหรี่ที่ญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันเมนูนี้ก็คือจะเป็นเมนู ข้าวแกงกะหรี่เนื้อตุ๋นนะครับผมก็จะเป็น signature ของร้านนี้อีกเหมือนกันแค่วางข้างหน้านะกลิ่นเตะจมูกขึ้นมานี่ก็แบบโคตรน่ากินแล้วนะคือเมื่อกี้อิ่มแล้วพอได้กินปั๊บหิวใหม่นะจ๊ะ <laughs> คือบอกว่าโคตรน่ากินนะคือสำหรับใครที่แบบเป็นสายที่ชอบข้าวแกงกะหรี่ร้านนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยเนี่ยเห็นไหมดูจากสีอาหารแล้วก็สีแบบน้ำแกงกะหรี่แล้วคือแบบเข้มข้นจัดเลยนะครับผมแล้วก็สีน้ำของแกงกะหรี่เนี่ยก็คือจะเป็นสีดำนะหลายๆคนจะเห็นแกงกะหรี่มันจะออกแบบน้ำตาลอ่อนๆใช่ไหมวะออกแบบทองๆหน่อยๆแต่ทางร้านนี้นะครับเอาวางเลยจ้ะ ทางร้านนี้ก็คือ signature ของเขาคือจะเป็นแกงกะหรี่น้ำดำนะครับผม ใส่เลือดวัวเข้าไปปะวะ ไม่ใช่อันนั้นน้ำตก <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันเลยนะจ๊ะ อ่ะอันนี้จานของมึงแต่กูขอกินก่อนนะเพื่อน มีคนแอบแอบด่าผมในใจนะครับ <laughs> เพราะมันถ่ายแล้วมันบอกน่ากินมากนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูความเนื้อตุ๋น นะครับเนื้อตุ๋นอันนี้มันส่วนมันปะวะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้มึงแดกกันนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวนะชิบหายแล้วไอ้เหี้ย นี่นี่ตุ๋นตุ๋น
ยกชิ้นไปเลย
ตุ๋นมากี่วันกูกูกูอากูกินนี่ก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าแน่ตักน้ำฉ่ำๆ เนื้อนะฮะ อืม เนื้อทอดดี คือดีเลยแล้วแบบ มันได้ feel ของ เหมือนที่เรากินที่เหมือนที่กูที่กินที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ มันเป็น feel ที่มันแตกต่างแล้วก็แบบมีรสเฉพาะของทางร้านนะบอกเลยว่า มาแล้ว ควรจะต้องลองแล้วบวกกับเนื้อที่เขาตุ๋นมาในขณะที่มันพอดีนะเคี้ยวก็แบบ มันมันไม่ได้แบบเปื่อยมากแต่ว่า กินแล้วแบบเคี้ยวมันกำลังสนุก อืมเรียกว่าเคี้ยวกำลังสนุกเลยชิ้นนี้กูขอเลยแล้วกันนะดังนะสัตว์ ขออีกสักคำนะครับเพราะว่าตอนนี้ ถ้ามากกว่าสักสองสามคำนี้ตากล้องจะเริ่มด่ากูแล้ว <laughs> ตอนนี้ของมัน <laughs> ดังมันอร่อยมากเพื่อน กูอยากให้มึงได้กินแล้วเนี่ยเพื่อน จริงเว้ย อร่อย อร่อยมากดัง อืมจริง อร่อยมากครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเป็นสายกิวคัตสึนะครับหรือเอ่อสายแกงกะหรี่นะร้านนี้บอกเลยว่าแนะนำให้มานะครับผมสำหรับวันนี้นะโบ๊ทก็ได้พาทุกท่านมาทานนะครับแล้วมาเปิดร้านใหม่ๆนะครับไม่ใช่ใหม่ๆย่าน ซอยนวลจันทร์นะครับผมซึ่งมาไม่ยากไม่ไม่ยากเลยนะครับที่จอดรถก็มีจอดได้ง่ายๆสบายๆนะครับผมฉะนั้นวันนี้ ก็สมควรแก่เวลาใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Bonayee Channel นะครับไม่ว่าครั้งหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวมาติดตามนะครับทุกวันเสาร์นะจ๊ะครั้งหน้าเจอกันจ้า